ลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่โปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้นะคะเนอยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ สาขาปทุมธานีเหมือนเคยนะคะ คันนี้นะคะข้างหลังเนนะคะ จะเป็น Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ คันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ชุดแต่ง วายบอดี้ หล่อๆแบบนี้แต่งอะไรบ้างรายละเอียดแบบไหนไปชมค่ะสำหรับคันนี้นะคะเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ วันนี้ก็ใส่เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ชุด Wide Body เนี่ยของเราเนี่ยด้านข้างนะคะ จะเป็นโป่งล้อแบบนี้นะคะ โป่งขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณ สาม นิ้วนะคะ ด้านหลังพร้อมกับด้านหลังตรงกระบะด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ชิ้นนะคะ ที่แก้มข้างแล้วก็กระบะนะคะ ด้านท้ายนะคะ รวมทั้งหมด สี่ ชิ้น พร้อมกับคิ้วล้อทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็ถัดมานะคะจะมีกันชนค่ะ เป็นกันชนหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ พร้อมกับไฟนะคะ ไฟที่เราเห็น ห้า ดวงนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวหนังสือ Ford สีแดงนะคะ ใส่สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตแบบนี้นะคะ เป็นตัวแรดนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ เลือกได้นะคะ มีแรดกับม้า สีแดงตัดกับสีดำเงาก็สวยค่ะ ไฟหน้าค่ะ เปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ แล้วก็เป็นไฟวงแหวน แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ มาดูที่ล้อแม็กกันนะคะ วันนี้นะคะ ใส่เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นออฟลึก อ่า ลบสี่สี่นะคะ เป็นยาง อันนี้จะเป็นยางลบตาเนาะ ที่ลูกค้าเคยงงนะคะ ว่ายางลบตามันคืออะไรยางลบตามก็เป็นยางที่ เอ่อ เป็นแบรนด์ของ Fuel นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นยางมัทเทเรนนะคะ เป็นยาง M เอ็ม ที เนาะ เป็นยางลุยนะคะ แบบนี้ ซีรีส์ของยางนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราใส่แม็กแล้วเนาะ ก็ใส่ชุดยกนะคะ เป็นชุดยกแบบยก สาม นิ้วนะคะ ในรุ่นนี้ แล้วก็ใส่ปีกนกค่ะ เป็นปีกนก Profender นะคะ สีแดงๆอันนี้นะคะ ใส่เพิ่มเนาะ แบบนี้เลยค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ ใส่ปีกนกนะคะ ยก สาม นิ้วนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะจริงๆแล้วมันจะไม่มีราวหลังคาใส่ราวหลังคาเพิ่มให้นะคะ แล้วก็ใส่เบ้ากันรอยนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงนะคะ เป็นฟิล์ม เอ เอ เซรามิกนะคะ คันนี้ติด หกสิบ รอบคันนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า Raptor นะคะ เบาๆแบบนี้เลยให้รถดูหล่อดุลุยนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะคะ roll bar นะคะ จะเป็น roll bar ของ Hagen นะคะ พร้อมตะแกรงใส่ของแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ อ่ารุ่นนี้ใส่ของได้นะคะ ถัดมาด้านท้ายค่ะ มาดูไฟกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย อันนี้จะเป็นไฟท้าย smoke นะคะ เป็น โคมดำนั่นเองค่ะ ท้ายนะคะ กระบะท้ายนะคะ กระบะท้ายเป็นใส่ครอบนะคะ ตัวหนังสือ Ford นะคะ เป็นสีดำตัดแดงให้ค่ะ ใส่กันชนเหล็กให้ค่ะ เป็นกันชนเหล็กของ ของเขาที่เป็นทรงที่เข้ากับตัว wide body ได้ดีเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ ดุมากแล้วก็หล่อมาก เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายเพียง แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ มาดูที่พวงมาลัยกันค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ให้การขับขี่แบบเบาสบายนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มี cruise control ให้บนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ สามารถสั่งโทรเข้าโทรออกเป็นภาษาไทยได้เนาะ แล้วก็จอค่ะ จอในนี้นะคะจะเป็นจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ในจอนี้นะคะก็จะสามารถโทรไปหน่วยนรินทรหนึ่งหกหกเก้า เพื่อให้มีเจ้าหน้าที่มา ดูแลเราได้เร็วที่สุดนะคะ คันนี้ค่ะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกด้วยนะคะ มาดูที่อ่าอ่าลืมไปค่ะในรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์หก สปีดนะคะหมดเป็นเกียร์หุ้มหนังแบบนี้นะคะ พร้อมกับระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำด้วยนั่นเองค่ะ มี ยู เอส บี นะคะ เสียบได้สองจุดเนาะแบบนี้เลยนะคะ แอร์ก็เปิดปิดที่ปุ่มนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะให้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายออกสีเทาแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เอ่ออันนี้จะเป็นปรับขึ้นลงนะคะ ยกขึ้นยกลงได้นะคะสำหรับการปรับเบาะนะคะสำหรับ ปรับได้นะคะ อ่า นี่ค่ะ มาดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ คันนี้ราคาอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ กับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามสั่งจองแคมเปญเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เจ้า Wide Body XLT คันนี้ก็ขออนุญาตไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่รอรับรถที่แต่งหล่อๆคันนี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ชมคลิปที่เนรีวิวมาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ติดตามช่องทาง YouTube ของเนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่รับรถไปแล้วนะคะ หรือเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ก็สามารถสอบถามแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นได้นะคะ อยากต่อหล่อๆ อยากแต่งหล่อๆ แบบนี้เนจัดให้เลยค่ะ กับโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ ช่องทางติดต่อด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบรีวิว Ford Ranger XLT คันหล่อๆ ข้างหลังไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย